อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับน้องๆหนูๆชั้นป สาม นะครับ วันนี้นะครับ เราจะมาเรียนเรื่อง วิทยาศาสตร์ในชีวิตประจำวันนะครับนักเรียนเปิด หนังสือ เรียนหน้าที่สี่นะครับ หน้าที่สี่นะครับนักเรียนดูเขาบอกว่าชวนอ่านชวนคิดก่อนเรียนวันนี้เราจะมา คิดกันก่อนว่าบทความเรื่องเหล่านี้เนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับวิทยาศาสตร์ในชีวิตประจำวันนะครับ นักเรียนดูนะดูตัวละครเลยมีกี่คนนะครับตัวละครทั้งหมดมีสามคนนะมีคุณแม่คุณลูกนะครับสองคนอ่ะอ่ะผู้ผู้ชายนะครับเขาบอกว่า คุณแม่ครับมีลูกกุ้งเกิดใหม่เต็มโหลแก้วเลยครับ อ่า น้องผู้หญิงก็บอกว่า ลูกกุ้งกินอะไรเป็นอาหารค่ะคุณแม่ เห็นไหมเป็นคำถามละนะครับ อ่าอ่าต่อไปเขาบอกว่า คุณแม่บอกว่า พวกเราช่วยกันหาข้อมูลเกี่ยวกับอาหารที่ใช้เลี้ยงลูกกุ้ง กันดีไหม น้องผู้ชายบอกว่า ผมว่าลูกกุ้งต้องกินอาหารเม็ดเหมือนกับกุ้งที่ตัวโตแน่ๆเลยครับอ่าอันนี้คือเป็นการคาดคะเนอ่าเป็นข้อสงสัย นะว่าทำไมลูกกุ้งถึง ถึงโตนะถึงโตได้นะครับ อ่าต่อไปส่วนข้างล่างนะในการดูส่วนข้างล่างอ่าส่วนข้างล่างเป็นการหาข้อมูลแล้วนะครับอ่าน้องๆสองคนก็ หาข้อมูลอยู่ แหล่งข้อมูลบอกว่าลูกกุ้งกินอาหารจำพวกปลาสด หอยสด หรืออาหารผสมแบบบดค่ะ อ่าเห็นไหมเมื่อกี้เขาบอกว่า เขาคาดคะเนว่าลูกกุ้งนั้น กินอาหารเม็ด ใช่ไหม อ่าทีนี้พอหาข้อมูลแล้วเป็นไงครับใช่หรือไม่ใช่แสดงว่าเราคาดคะเนว่าที่เราคาดคะเนนั้นไม่ใช่ใช่ไหมครับอ่าพอเราหาข้อมูลก็จะได้ข้อมูลที่ที่จริงนะครับ อ่าเขาบอกว่านอกจากนี้เราต้องปรับสภาพแวดล้อมในโหลแก้วให้เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของลูกกุ้งด้วยนะ อืมเห็นไหม อ่าพอหาข้อมูลเสร็จ เป็นไงครับเราก็ลองทดลองเลยให้อาหารบดให้กับลูกกุ้งภายในหนึ่งเดือนลูกกุ้งของเรานะที่ให้อาหารผสมแบบบด ตัวโตหมดแล้วเห็นไหมโตหมดแล้วครับโตหมดแล้ว นะครับอันนี้เป็นการ หาข้อมูลนะครับเพื่อแก้ปัญหานะครับการเจริญเติบโตของลูกกุ้งนะครับ